อีกข่าวที่เช้าโชว์นะครับคือกรณีอดีตขออภัยครับเป็นรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับที่โทรไปบอกให้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กในจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็ข่มขู่เด็กที่เป็นเหยื่อค้ากามให้ช่วยเหลือผู้ต้องหาไม่ให้การซัดทอดนะครับล่าสุดกระทรวงพม.บอกว่ากำลังเร่งตรวจสอบแล้วหากพบว่าผิดจริงจะเอาผิดทางวินัยทั้งให้ออกและไล่ออกครับ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีพม.แถลงความคืบหน้าคดีค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยได้สั่งย้ายทั้ง3คนที่เกี่ยวข้องไปประจำที่สำนักงานปลัดพม.นะครับ3คนที่ว่าคือรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนนายเอ็มเป็นครูพี่เลี้ยงในบ้านพักเด็กและหัวหน้าบ้านพักเด็กและเยาวชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนผู้เสียหายที่อยู่ในบ้านพักเด็กตอนนี้อยู่ในความคุ้มครองพยานนอกพื้นที่แล้วนะครับ ปลัดพม.บอกว่าอยากให้มั่นใจในการสอบสวนไม่มีการล้มมวยต้มคนดูแน่นอนโดยเริ่มสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วแต่ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับการให้ปากคำของทั้ง3คน ถ้าหลักฐานชัดเจนจะดำเนินการทางวินัยทันทีโทษมีตั้งแต่ไล่ออกหรือให้ออกครับ